สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อเริ่มมีแสงแดดนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็งานแว่นกันแดดเนี่ยก็ต้องมานะคะ แนวแบบว่าเท่ๆชิคๆนั่นเองค่ะ เพราะว่าแว่นกันแดดเนี่ยนะคะ จะช่วยป้องกันดวงตาของเราจากแสงแดดทั้งเป็นทั้งลมนะคะแล้วก็เป็นทั้งป้องกันอะไรเป็นแบบดวงตาให้กับเราได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแว่นกันแดดเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนั่นเองค่ะ เราก็ต้องมีแว่นกันแดดที่พกพาแล้วก็ไว้ใส่เป็นประจำตัวนั่นเองค่ะ ส่วนที่ปูได้แว่นกันแดดอันนี้มานะคะ ก็ตั้งใจดูมาประมาณร่วมปีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่วัน 2 วันเดือน 2 เดือนแล้วตัดสินใจซื้อเลย แล้วก็ดูรุ่นนี้นะคะมาตลอดเลย แล้วก็พอได้จังหวะแล้วก็มีร้านที่ปูได้สั่งซื้อมาเนี่ยเป็นโปรโมชั่นพอดีนะคะ ก็เลยรีบตัดสินใจซื้อก่อนที่ราคามันจะขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะก็เป็นราคาที่ เป็นของแบรนด์ของ Dolce & Gabbana นะคะ ที่เป็นราคาที่ร้านที่ปูสั่งมาเนี่ยก็อยู่ในราคาโปรโมชั่นพอดีนั่นเองค่ะ คือเดี๋ยวปูจะมาบอกนะคะว่าปูซื้อมาจากเว็บไหน แล้วก็เผื่อใครอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยแล้วก็อยากจะได้แว่นแบรนด์เนมที่เป็นแบบราคาโปรโมชั่นนะคะ มีเยอะแยะมากมายให้เลือกนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้ได้ เดี๋ยวปูก็จะขึ้นเว็บไซต์ให้ ซึ่งไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรแต่ว่าเขาดูแลแล้วก็บริการดีมากๆ คือปูได้รับพัสดุแว่นอันนี้นะคะ ไม่เกิน 5 วันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะมาเปิดกล่องให้ดูนะคะว่าเป็น Dolce & Gabbana รุ่นไหนนะคะสำหรับแว่นกันแดดที่เป็นแบบสไตล์เท่ๆชิคๆค่ะ มาเปิดกล่องกันดูเลยค่ะว่าเป็นของรุ่นไหนนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นความดีไซน์เก๋ๆที่เลนแว่นมากๆ ปูถึงตัดสินใจซื้อเพราะว่าปูชอบมีความที่มีลูกเล่นนะคะสไตล์ชิคๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นอกจากแว่นกันแดดที่เขาจะช่วยกรองแสงปกป้องดวงตาของเราเนี่ยยังเป็นอะไรที่ใส่แล้วก็สวยงามแล้วก็เก๋ๆเท่ๆไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็อันนี้นะคะปูก็จะเปิดกล่องรอไว้เช่นเดิม อันนี้ก็เป็นกล่องที่เขาใส่ตัวเจ้าตัวที่เป็นกล่องแว่นมาให้ แล้วก็ปูก็เอาถุงที่เขาใส่มาทีหนึ่งเนี่ยทิ้งไปแล้ว แล้วก็จะบอกว่า เดี๋ยวปูจะขึ้นเว็บไซต์ให้นะคะ ว่าเป็นเว็บของอะไรนะคะ เผื่อว่าใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะชมเป็นสาวกแว่นกันแดดเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บนี้ได้ เพราะว่าเขาจะส่งรวดเร็วมากๆเลย แล้วก็บริการดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ ก็ได้รับสินค้าพัสดุนะคะ ไม่เกิน 5 วันเลยนั่นเองค่ะ ก็มาดูกันค่ะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ นี่ก็เป็นกล่องที่ ใส่แว่นมานั่นเองค่ะ ก็เขียนว่า Dolce & Gabbana นั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแบบเป็นรูปแว่นประมาณนี้นะคะ ก็เปิดกล่องมานะคะ ก็จะ เจอที่เป็นกล่องใส่แว่นแล้วก็ตัวแว่นอยู่ข้างในนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้ถุงมาด้วยนะคะ ถุงที่เป็นของ Dolce & Gabbana อันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้อีกค่ะ จะมีเล่มของเขานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พอเปิดมาด้านในนะคะ ก็จะเป็นแว่นใช่ไหมคะ เพราะว่าปูก็ลองไปหนหนึ่งแล้วล่ะ แอบลองไปหนหนึ่งก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยปูจะบอกว่าที่ปูตัดสินใจซื้อเพราะว่าเนี่ย ตัวเลนส์นะคะเขาจะมีเขียนเป็นคำว่า Dolce & Gabbana ทั้งสองด้านเลยเพราะว่าปูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เก๋ๆเท่ๆมากแล้วมันมีแบบดูมีสไตล์ดูเป็นมากกว่าแว่นกันแดดอะไรประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ดู modern ดูแบบชิคๆมากๆเลยนะคะก็เนี่ยค่ะแล้วก็ขาทั้งสองข้างของแว่นนะคะก็จะเขียนว่า Dolce & Gabbana แล้วก็ด้านในนะคะที่เห็นเป็นขาวๆนี้ก็จะเขียนว่า D&G ค่ะ สองข้างเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีตัวขาวๆติดไว้สองข้างเลย แล้วก็รุ่นนี้นะคะสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเพราะว่าเป็นยูนิเซ็กนะคะที่เป็นแว่นกันแดดยูนิเซ็กอันนี้นะคะปูขอจะบอกชื่อรุ่นนิดนึงนะคะเพราะว่าชื่อรุ่นเขาค่อนข้างที่จะยาวนะคะเขาก็คือชื่อรุ่นนะคะก็คือ Dolce & Gabbana ใช่ไหมคะ DG 2270 1106 K1 Black Grey Silver Gold Graffiti นะคะแล้วก็ 57 mm มิลลิเมตรนั่นเองค่ะก็เป็นตัวที่เป็นเลนส์แว่นนะคะ57มิลลิเมตรนั่นเองค่ะนั่นแหละแล้วก็คือในราคาที่ปูได้มาเนี่ยนะคะก็คือเขาลดลงมาแล้วนะคะในร้านนี้นะคะเพราะว่าราคาเต็มจริงๆเนี่ยอยู่ที่240ยูโรค่ะแล้วก็ปูก็ซื้อมาในราคาที่174ยูโรแต่ว่าบางร้านเนี่ยราคาก็ไม่เท่ากันนะคะบางร้านก็อยู่ที่เกือบ300ยูโรอะไรประมาณนี้เลยค่ะคือแต่ละร้านเนี่ยก็ไม่เท่ากันแต่ว่าปูเลือกตัดสินใจซื้อในร้านที่ไว้ใจได้แล้วก็เป็นราคาที่ดีแล้วก็คือบริการก็ดีอะไรประมาณนี้ค่ะปูเลยตัดสินใจซื้อนะคะแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั่นเองค่ะเพราะว่าปูชอบตรงที่เขามีลูกเล่นตรงที่เลนตรงนี้แหละ ปูก็เลยตัดสินใจแล้วก็ดูมาตลอดร่วมๆปีหนึ่งเนี่ยค่ะปูก็เลยได้จังหวะที่ เราก็ถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะซื้ออะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าถ้าไม่รีบตัดสินใจเนี่ยราคาเขาก็จะไม่อยู่เท่าเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะปูจะมาใส่ให้ดู เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ปูก็ชอบเลนส์แว่นที่เป็นแบบใหญ่ๆนะคะเพราะว่าปูรู้สึกว่ามันต้องกันลมได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถปกป้องรอบดวงตาของเราจากแสงแดดจากฝุ่นจากลมอะไรได้อะไรประมาณนี้ค่ะปูจะไม่ชอบแว่นกันแดดที่เป็นแบบเลนส์เล็กๆอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ก็มีความแบบเป็นดีไซน์เก๋ๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวปูจะเขียนชื่อเว็บไซต์ให้นะคะว่าเป็นของเว็บอะไรนะคะแล้วก็ บอกตอนนี้เลยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวปูจะเขียนให้ทีนึงนะคะก็คือเป็น www นะคะ easylunet.fr นั่นเองค่ะก็เป็นแบบใครที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะสามารถเข้าไปดูแว่นกันแดดที่เป็นราคาโปรโมชั่นอันนี้ได้นะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกชอบแว่นกันแดดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์แบบ ที่เป็นแบบว่ามีราคาโปรโมชั่นแล้วก็มีหลายๆแบรนด์ให้เรานั้นนะคะเลือกนะคะเพราะว่าปูเข้าไปดูแล้วก็ปูก็เอาใส่ไว้ใน wish list ของปูนะคะใส่ไว้ในตะกร้าแล้วก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าปูก็ค่อยๆดูอะไรเงี้ยนะคะก็นั่นแหละคือเป็นอะไรที่ราคาเราดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่การบริการของทางร้านเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็จะส่งไวมากๆเลยนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลย เพราะว่าแว่นกันแดดเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยปกป้องรอบดวงตาของเรานะคะ จากฝุ่นเอยนะคะ จากแสงแดดนะคะ จากมลภาวะที่เป็นแบบจะมาทำร้ายที่รอบดวงตาของเราเนี่ยแว่นกันแดดเนี่ยช่วยได้ดีมากๆเลยนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ